เทศบาลเมืองเขาสามยอดจังหวัดลพบุรี จัดพิธีสวดพระพุทธมนต์ บำเพ็ญจิตภาวนา ถวายเป็นพระราชกุศล แด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ที่หอประชุมเทศบาลเมืองเขาสามยอดจังหวัดลพบุรี นางสายใจเลิศวิริยะประภา นายกเทศมนตรีเมืองเขาสามยอด ได้เป็นประธานนำคณะผู้บริหาร ผู้นำชุมชน และพสกนิกรทุกหมู่เหล่า ร่วมกันในพิธีสวดพระพุทธมนต์ บำเพ็ญจิตภาวนา ถวายผ้าไตร และร่วมกันถวายภัตตาหารปิ่นโตแด่พระสงฆ์ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต่อเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่าน ทั้งนี้เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐที่มีต่อปวงชนชาวไทยตลอดจน เพื่อเสริมสร้างความสามัคคีในชุมชน โดยใช้หลักธรรม กิจกรรมทางพระพุทธศาสนา มาประพฤติปฏิบัติในวิถีชีวิต และเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดี ต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งชาติ ซึ่งตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี แห่งรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ปวงพสกนิกรทั่วราชอาณาจักรต่างประจักษ์ ซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ และพระเมตตาที่ทรงปกครองอาณาประชาราษฎร์ทั่วราชอาณาจักรด้วยทศพิธราชธรรม โครงการในพระราชดำริ และพระราชกรณียกิจนานาประการ นับเป็นบุญของปวงเหล่าพสกนิกรที่ได้มีชีวิตอยู่อย่างผาสุกร่มเย็น ใต้ร่มพระบารมีตลอดมา